ชุมทางดาวทอง
สนับสนุนโดยบริษัท TQM Insurance Broker จำกัด ผลิตภัณฑ์ตาแม่ครัว ตาฉลากทอง และตาแม่ครัวฉลากทอง ยาบรรเทาอาการปวดเมื่อยชนิดแคปซูลจัดจำหน่ายโดยห้างหุ้นส่วนจำกัดห้างขายยาห้องยาเภสัชตราโบแดง Nature Gift Black Coffee L'Oreal Revitalift กระจกเคมีภัณฑ์ AGC บริษัท SSK Publishing จำกัด บริษัทลิขสิทธิ์เพลงไทยจำกัด
เอาละค่ะ เดินทางมาถึงคนที่สองของเรา บุรีรัมย์เหมือนกันนะแต่เสียงจะยังไงเราไม่รู้ สวัสดีค่ะคุณฟลุก ขออนุญาตทุกท่านนะคะ เอาน้องฟลุกไปแล้วนะคะผม ให้กำลังใจฟลุกหน่อยแล้ว ไปไหนดีเราอะ ไปต้องเลิกค่อยเดินเดินไปหลอกมั่นใจนะน้องตื่นเต้นสวัสดีค่ะ น้องฟลุกมาแล้วฟลุกพี่เปิดตัวไว้ใหญ่มากเลยนะ
ลูกสุพัฒน์ที่ถนัดในเพลงเร็วจะต้องมาหยุดใส่เอวแล้วมาใส่อารมณ์ในเพลงช้า อาจารย์จะว่ายังไง
น้องฟุกมาจากไหนครับ
มาจากจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
มาด้วยกันกับน้องใบบัว
ไม่ครับ
มาเหรอ
แยกกันมา
<laughs>
น้องฟุกคนที่ร้องเพลงอยู่บนกอง
อ๋อที่อยู่บนกองฟาง
บนกองฟาง
ใช่ใช่ใช่
กองฟางของใครอะลูกกองฟาง
เป็นของญาติครับเขาจะอัดไว้ตอนหน้าแรงที่ไม่มีหญ้าเอาไว้ให้วัวให้ควายกิน
โอ้
หันมาหาหนูด้วยให้วัวให้ควาย เอาสิ่งที่เขาเตรียมมาจากบ้านให้เราดูก่อนเลยไหม
ปล่อยงูเลยครับ
ปล่อยของเลย
ปล่อยของ
ดีไหมดีไหมโฟกเตรียมเพลงอะไรมาคะ
เพลงจูบไม่หวานครับ
จูบไม่หวานจากน้องฟลุกค่ะ
จูบพี่หวานน้อยไปหน่อย พี่ บุญน้อยน้องคอยไม่ได้ จางร้างไกลเหมือนคนใจดำ โอ้ดวงใจ รักง่ายทายที่ พอเซแล้วเจ้าก็ซ้ำ สุด เจ็บ จำถึงยามยากจน เปลี่ยนคนจูบซ้ำรอย จูบข้าวหวานซึ้งตรึงแก ม แม่ เดือนแรมน้องเอียงแก้มคอ ลืมแล้วรอยรักแรกแหลกลม ก่อนจากลาน้องควรค่าทิ้ง จ่อยิงเสียให้สิ้นลม หรือ ดาบคมเงื้อฟันให้จม ยังดีกว่านี้นะ จูบพี่ นี้มันคงกร่อย เจ้า ไม่คอยพี่ก็ ไม่ว่า ลืมสัญญา
เข้าห้องเข้าคีย์ดี แต่อาจช่วงท้ายๆอาจจะมีเกินไปหน่อย แต่ก็ถือว่าอารมณ์เพลง นี่ก็ถือว่าเขาร้องเพลงเป็น ร้องเพลงเป็นลูกอ้อนลูกเขาเรียกว่าลูกคอที่มันหวดหวดเข้าไปที่ลูกเอื้อนและน้องทำได้ดี ถือว่าร้องใช้ได้ใช้ได้ โอเค เอาใจช่วยเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ
คีย์ถูกแล้วโน้ตตรงคีย์ที่พระอาจารย์ทั้งหลายเล่นนะครับ ทีนี้วิธีการน่ะปรับได้อีกสักนิดหนึ่งก็จะดีขึ้นคือเวลาเราจะร้องเพลงเราจะเล่นคำเนี่ยเราเล่นทั้งหมดไม่ได้ เพลงมันจะยืด จูบพี่หวานน้อยไปหน่อยมันยานไปหมดไงมันต้องมีสั้นมียาวมีหยอดเหมือนเวลาเราคุยกันลองปรับปรุงตรงนี้ดูนะครับขอบคุณครับ
ครับ
ต้องทำความเข้าใจกับเพลงที่เราจะเลือกเข้ามาแข่งขันให้ดีๆ นะครับ
ก็รู้สึกตื่นเต้นครับแต่ก็ รู้สึกดีใจครับที่เราได้แบบได้คำติชมได้นำคำติชมของคณะกรรมการเนี่ยไปพัฒนา ในการประกวดของเราครั้งต่อไปครับ อาจจะมี นิดหน่อยแต่ว่าสู้แน่นอนครับจะกลับมาเป็นฟุกคนใหม่ในวันประกวดครับขอบคุณครับ
ผ่านไปแล้ว2คน นี่น้องฟุกว่าร้องดีขนาดนั้นนะเราฟังท่านคณะกรรมการคอมเมนต์แล้วเรายังแบบโอ๊ย ลุ้นมากเลยคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูคนที่3กันดีกว่าเปลี่ยนเป็นสาวๆกันบ้างน้องเนยอยู่ไหมคะน้องเนยค่ะ คนไหนน้องเนยคะ โอเคเนยพร้อมนะคะ เพื่อนๆให้กำลังใจนะแล้ว จ้างร้อยเล่นล้านจริง เดินไปเลยช้าๆสวยๆนะเนยนะสวัสดีค่ะ น้องเนยมาแล้ว โอเคนี่
เนยกันฤทัยสาวเสียงดีที่สุดสนุกกับเพลงเร็ว รอบนี้จะต้องชะลอความเร็วแล้วมากับเพลงช้า เจอกับการติชมแบบตรงๆจะยืนงงหรือเปล่าแต่เธอต้องพร้อมแล้ว
หนูอายุเท่าไหร่นะอายุ
อายุ 24 ปีค่ะ
โอเคมาจากจังหวัด
จากจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
น้องเนยอ๋อ หมอลำสาว
ค่ะ
สบายสบาย
สบายๆคือนี่ฉีดยาแล้วทุกคนนะ
เออ
วันนี้เอาอะไรมาโชว์
คำขอค่ะ
ก็ฮู้ว่าฮักแหง ก็ฮู้ว่าแพงหลายบ่อาจมีไผแทนอาย จับมือน้องไป ฮอดฟัง อาจสิมีหลายคนที่พร้อมแต่น้องบ่ยอมหากต้องเสียอายถึงฝันยังไกลทนได้ถ้ามีอายเคียงข้าง เคยหัก น้องสำใดน้องบอกจากใจบ่ให้สูญเปล่าบ่เคยเลือกเขาถึงเฮาก้าวยังบ่ ยกให้อายไปทางกายยอมอายไปเบิดทาง ใจซ้ำฟื้นโดนใหญ่จังใดก็เป็นคนอื่น จำสัญญาของเฮาได้บ่ว่ายามน้องท้อสิบ่ไปใส่ถ้าอายเลือกไป คงหมดความหมายทั้งชีวิตน้อง ไม่อ่อยไป อย่าจากไปสายได้บ่ ถือว่าเป็นคำขอ ของคนหักอายเบิดใจ ยอมดับความฝัน ถ้ามันต้องแลกกับอายบ่มีไม้ อ้อยไฟ ไฟฝันน้องก็คง มอดดับ บอกน้องไปดีบอกน้องไปมี ความสุข หูบ่น้องทุกสำได้ได้ยินคำว่า อดมือกินมือบ่ว่า สุขทุกน้องก็สิทน เอา น้องยอมใจปืนขี้เท่าคันได้อยู่กับอาย
เสียงกว้าง เสียงใส ร้องเพราะดีจังเลยเสียง แต่นะคำสุดท้ายของเพลงคือแบบอย่าตวัดให้มันสั้นนัก การร้องไม่มีอะไรนิดเดียว อย่าหลับหูหลับตาร้อง คือแบบว่าอารมณ์เพลงได้อยู่ เสียงเนี่ยกับอารมณ์เพลงเนี่ยฟังแล้วเศร้าแล้วอินตาม แต่ว่าน้องหน้าแบบพอหันหน้ามา
เพิ่มเติมจากพี่โอ่งอื่นๆอ่ะมันดีหมดแล้วอย่างพี่โอ่งว่าแหละแต่ว่าหนูอ่ะบูเกินไปแต่ละคำเนี่ยหนูซัดตึมตึมตึมเลยหนูไม่มีการค่อยๆหยอดค่อยๆอะไรอย่างเงี้ยถ้าหนูเพิ่มตรงนี้ได้นะหนูจะมีเสน่ห์เพิ่มมากขึ้น นะครับแล้วก็การ movement ของหนู หนูเพิ่มตรงนี้อีกนิดเดียวนะครับ
ขอบคุณค่ะ
นะครับ เหมือนที่พี่ อาจารย์สามารถบอกก็คือว่าท่อนไหนควร ย้ำมันท่อนไหนควรกระแทกมันท่อนไหนควรร้องไห้กับมัน นะครับ ไปทำการบ้านเรื่องนี้มาเยอะๆพี่ว่าน่าจะโอเคครับ
ไม่อ่อยไป อย่าจากไปสายได้บอกคือว่าเป็นคำขอ ของคนหักอายเบิดใจ
ค่ะวันนี้ก็ขอบคุณท่านคณะกรรมการนะคะที่ให้คำแนะนำเป็นกำลังแรงใจให้เนยด้วยนะคะจากจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
เป็นไงคุณผู้ชมคะอีกหน่อยหนึ่งหนูอาจจะเป็นมือกลองระดับโลกก็ได้นะคะ <laughs> เอาไว้ตีให้กับนักร้องประกวดของหนู ล้อเล่น เอาล่ะคุณผู้ชมวันนี้มันเข้มข้นมากนะคะ ในเรื่องของดนตรีฟังกันแบบเต็มๆเป็นการเล่นสดเลยนะ แล้วก็คณะกรรมการก็คอมเมนต์กันแบบโอ้โหละเอียดยิบ บางคนนี่ถึงขั้นเครียดกันเลยทีเดียว ตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมนอกเหนือไปจากเสียงเพลงแล้ว นอกเหนือไปจากดนตรีเพราะๆแล้ว เรายังมีอะไรดีๆ จากประกันมาฝากนะคะ ของบริษัท TQM Insurance Broker จำกัดไปชมกันเลยค่ะ
เข้าสู่ช่วงชุมทางห่วงใยท่านผู้ชมครับวันนี้อย่างที่ทราบกันดีครับฝนฟ้าคะนองฝนตกลงมาสิ่งที่ตามมากับฝนคือไข้หวัดใหญ่ ไข้เลือดออกวันนี้เราจะมาสร้างหลักประกันเรื่องโรคไข้หวัดใหญ่ไข้เลือดออกได้รับเกียรติจากท่านดร.นภัสนันท์ พันนิพาท่านประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท TQM Insurance Broker จำกัดสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกพี่ตุ๊กครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นผู้มีพระคุณกับรายการเรานะฮะสนับสนุนให้รายการสร้างความสุขให้ท่านผู้ชมมาหลายปีวันนี้ขออนุญาตเชิญท่านมาให้ความรู้เพราะว่าปัจจุบันหลังจากโรคโคโรนาทำให้คนไทยได้รับรู้ว่าจริงๆแล้วเราควรจะมีหลักประกันเอาไว้โคโรนาหรือโควิด -19 หรือโควิด -19 คนเป็นในประเทศเรา 3,000 กว่าคนมาถึงปัจจุบัน
ค่ะ
แต่โรคไข้หวัดใหญ่กับไข้เลือดออกล่ะครับตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างครับ
ค่ะสถิติที่เราได้มานะคะจากกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยประมาณสักแสนกว่าแล้วค่ะ
แสนกว่ารายแล้วนะครับท่านผู้ชมเป็นไข้หวัดใหญ่ต้องหยุดรักษาตัวกันเป็นสัปดาห์เป็นไข้เลือดออกบางคนถึงกับเสียชีวิตก็มี
ค่ะ
สถิติมีแล้วคนเสียชีวิต มากกว่าโควิด -19 อีกนะฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วเราควรจะทำยังไงดีครับไอ้เจ้าเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้น
ทุกว่าเราคงจะต้องแบบทั้งป้องกันตนเองนะคะให้ร่างกายแข็งแรงทานอาหารให้ถูกสุขลักษณะนะคะแล้วก็อย่างตอนนี้ในต่างจังหวัดก็พี่น้องอสมก็จะไปช่วยเอาทรายเบตไปหยอดนะคะไม่ให้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงนะคะ
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราป้องกันตัวเองได้แต่ว่าโอ้แล้วมีแล้วจะทำยังไงต่อ TQM Insurance Broker นะคะก็ร่วมกับพันธมิตรธุรกิจประกันภัยของเรานะคะออกประกันโรคไข้หวัดใหญ่นะคะแล้วก็ไข้ที่เกิดจากยุงนะคะ
ครับ
มาช่วยให้พี่น้องประชาชนชาวไทยเนี่ยเป็นหลักประกันแล้วก็แบ่งเบาค่าใช้จ่ายถ้าหากว่าเราเกิดโรคขึ้นมา
เขาคุ้มครองช่วยเหลืออะไรบ้างครับพี่ตุ๊ก
ค่ะจริงๆเรามีทั้งคุ้มครองตั้งแต่ที่ทางลูกค้านะคะหรือผู้บริโภคเนี่ย รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลก็จะมีค่ารักษาพยาบาลให้แบ่งแยกตามแพ็กเกจความคุ้มครองโดยที่เริ่มต้นแค่200
ครับ
บาทค่ะ
200 บาทจริงๆมี400ก็มี600ก็มีใช่ไหม
มีหลายราคาค่ะแล้วแต่แยกแยะตามความคุ้มครองไปนะคะแล้วก็ที่เรียนนะคะว่าเดี๋ยวนี้ผู้บริโภคเป็น
ฮะ
new normal เนาะการซื้อขายออนไลน์ก็ง่ายซื้อประกันออนไลน์ก็ง่ายนะคะก็เข้าไปที่เว็บไซต์
ครับ ครับ
TQM หรือ Line Official TQM นะคะหรือสแกน
ครับ
QR Code ข้างล่างตามที่ให้ไว้นะคะ
ข้างล่างนี้นะเรามีคิวโค้ดตลอดเวลา
ค่ะค่ะ
200 บาทนะครับแล้วก็คุ้มครองสูงสุดกว่า 300,000 บาทเพราะฉะนั้นสร้างหลักประกันให้ตัวท่านเองนะฮะวันนี้ติดต่อทางฮอตไลน์ของ TQM 1737 หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ตอนนี้หรือจะเข้าไปที่เว็บไซต์ของ TQM หรือจะ add ไลน์ @TQM Insurance Broker ต้องขอขอบคุณคุณนภัสนันท์พันธาพี่ตุ๊กขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ชุมทางดาวทอง